สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Kim Story ค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะขิมไม่ได้มาคนเดียวเพราะว่าครั้งนี้นะคะขิมมาเที่ยวกับเพื่อนค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะไปแนะนำเพื่อนร่วมทริปของเรากันดีกว่านะคะ เพื่อนร่วมทริปของเราวันนี้ สวัสดีค่ะ คุณบิว อันนี้นี่ชื่อคุณบิวนะคะ เดี๋ยวจะเจอคุณบิวในในทริปไปเที่ยวเชียงใหม่ด้วยทุกคน อันนี้ไม่รู้ลงหรือยังหรือว่ายังไม่ลงนะคะ <laughs> มันก็อยู่ตรงนี้แหละระหว่างลงหรือยังกับยังไม่ลง
มันก็อยู่ตรงนี้แหละ
แล้วก็เพื่อนคนต่อไปของเรานะคะ ก็คือ นี่
รถจะชนตายไหมเนี่ย
คุณเฟิร์สนะคะ ขอขออภัย
Hello everyone จ้าขับรถจ้า
ขออภัยกล้องสั่น <laughs> กล้องสั่นเพราะว่า
ขอ
ขับรถอยู่นะคะ
ขอขับรถก่อนนะจ้าทุกคน
<laughs> คุณเฟิร์สเนี่ยทำหน้าที่ขับรถให้นะคะ แล้วก็คุณเฟิร์สเนี่ยก็มีโรงแรมให้นอนด้วยเพราะฉะนั้นขิมไม่ต้องจ่ายอะไรเลยค่ะ ทุกคนยกเว้นค่ากินนะคะต้องขอบคุณคุณเฟิร์สมากค่ะ
มีโรงแรมอ่ะ
ได้เลย
คนรวยมาก
<laughs> งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าการไปเที่ยวชลบุรีของเราเป็นยังไงค่ะทุกคนเจอกันที่ชลบุรีด้วยค่ะค่ะทุกคนแล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่โรงแรมหรือว่าที่พักของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนนี่ก็คือเป็นห้องพักของเรานะคะ น่ารักมากเลยดู ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงสำหรับสองคนนะคะ แล้วเขาก็จะมีของใช้ต่างๆนะให้ตัวอะไรให้ด้วยนะคะ ไปดูห้องน้ำกันนะคะ ห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้เลย มีกระจกนะคะ แล้วก็จะมีนี่เลย shower นะคะ แล้วก็เป็นโถสุขภัณฑ์นะคะ แบบนี้แหละ ธรรมดาทั่วไปห้องน้ำทั่วไปนะคะแต่ถือว่าสะอาดแล้วก็น่ารักมาก เป็นสไตล์แบบบ้านพักตากอากาศอะไรแบบนี้นะคะ แล้วอันนี้คือจองเป็นสองห้องนะเขาประตูตรงนี้ก็เลยแบบเอาไว้เปิดเวลาเราจองห้องติดกันนะ
กักขังทวงแขงไงฮัลโหล
อันนี้คืออะไรเนี่ย
กูเหนื่อย กูเหนื่อยกูอยากนอน
เหนื่อยนะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับสำหรับรถแล้วก็ที่พักนะคะ
อื้อหือมาก
คุณเฟิร์สผู้สมนาคุณของเรา
เอฟ ซี เจ้าคุณพระค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวนะคะ iPad สองพันสิบเก้า สองพันสิบเก้า นะคะ เอ่อ สี Space Gray นะคะ แล้วก็
ไม่เข้านะคะ
อ๋อ ไอไอพก <laughs> ไอพกนะทุกคนไอพก สีสเปกเกนะ <laughs> ว่าซื้อมานะหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะก็หลายหมื่นอยู่นะ แล้วก็เค้กว่าซื้อมาถูกๆเลยสองร้อยห้าสิบ <laughs> รับบทเป็นพนักงานเสิร์ฟค่ะอยู่ที่ไหนก็เป็นพนักงาน
วิวดีนะเนี่ย จริงๆมันสะท้อนแสง
ตอนนี้นะคะทุกคน เราอยู่กันที่ ท
<laughs>
ี่
ที่จอดรถ
ลุงสวัยท้องฟ้าสวยมาก
ลุงสวัสดิ์ อุ้ยก็คือวิวสวยนะทำเป็นเล่นไปเออท้องฟ้าเป็นสีพาสเทลด้วยอ่ะ
หาดวอน
นี่คืออะไรนะหาดวอนเหรอ
ตอนนี้ก็คือหาดวอนนภานะคะ มีร้านอาหารเยอะแยะมากมายนะจ๊ะแล้ววันนี้ฟ้าสวยเวอร์
จริงฟ้าสวยจริง คือ เป็นปลาใช่ไหมปลาขึ้นช่ายใช่ปลาขึ้นช่ายอันนี้ก็เป็นผงกะหรี่นะคะทะเลไม่ใช่แค่ปูมีทะเลมีหลายอย่าง
ขอช้อนกลางหน่อยครับ
เออ
ต้มยำต้มยำรวมอันนี้เป็นอะไรคะ
ปูนิ่มผัดเอ่อปูนิ่มทอดกระเทียมจ้า
ค่ะปูนิ่มทอดกระเทียม
ส่วนอันนี้นะคะเป็นเฟิร์สค่ะ
อันนี้ ทำไมคะ
ปูผัดเฟิร์ส
กินหน่อยกินหน่อย เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไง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 บ้าง
ดีไหมมึง
ดีมาก
โอ้โหมึงคืออร่อยมากเลยใช่ไหมเนี่ย เป็นยังไงคะ ทำไมทำหน้างองแงงอะไรขนาดนั้น
ถามว่าร้านเนี้ยดีไหมว่าดีมาก ถามว่าควรมากับเพื่อนไหม ไม่ควรจ้าควรมากับแฟนนะจ๊ะพาเพื่อนนั่งถนนมาไม่ได้ ใครอยากมาแบบสวีทกับแฟนเนี่ยแนะนำแต่มากับเพื่อนก็ได้แต่มันแบบ ไม่คืออะ เนาะ แต่มันแบบมันก็จะได้แบบ
เออเออเออนิดนึง
เข้าใจไหมแต่ถามว่าเรามีแฟนหรือเปล่าก็ไม่มี
ค่ะทุกคนและนี่ก็เป็นวันที่สองนะคะในชลบุรีนะคะทุกคนก็ตอนนี้นะคะขิมก็อยู่ที่ปาป้าบีชพัทยานะคะปาป้าบีชพัทยาเนี่ยก็เป็นร้านอาหารแล้วก็เป็นคาเฟ่นะคะซึ่งขิมดูในภาพเนี่ยก็น่ารักมากนะเขาบอกว่ามันมีมุมให้ถ่ายรูปเนี่ยเยอะมากนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูกันดีกว่าว่าข้างในเนี่ยจะน่ารักแล้วก็มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะจริงหรือเปล่าตามมาเลยค่ะทุกคน ค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะเราก็วาร์ปมาอยู่ที่ร้านอาหารร้านปูเป็นนะคะทุกคนเมื่อกี้เนี่ยเราไปถ่ายรูปกันมาที่ร้านปาป้าบีชพัทยาใช่ไหมแล้วก็หมดแรงนะเราก็เลยต้องมาเพิ่มพลังด้วยอาหารมื้อหลักกันที่ร้านปูเป็นนะคะทุกคนเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเราไปทานร้านลุงสวัยมาใช่ไหมแล้วก็เราก็ขับรถผ่านร้านปูเป็นแล้วมันก็แบบคนเยอะมากเราก็เลยอยากจะรู้อะว่าแบบมันเป็นยังไงแล้วมันอร่อยไหมนะคะวันนี้เราก็เลยมาทานที่ร้านปูเป็นกันนะเพราะฉะนั้นเราไปดูอาหารร้านปูเป็นดีกว่าว่าเราสั่งอะไรกันมาบ้างค่ะทุกคน ค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะเราก็วาร์ปมาอยู่ที่ร้านอาหารร้านปูเป็นนะคะทุกคนเมื่อกี้เนี่ยเราไปถ่ายรูปกันมาที่ร้านปาป้าบีชพัทยาใช่ไหมแล้วก็หมดแรงนะเราก็เลยต้องมาเพิ่มพลังด้วยอาหารมื้อหลักกันที่ร้านปูเป็นนะคะทุกคนเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเราไปทานร้านลุงสวัยมาใช่ไหมแล้วก็เราก็ขับรถผ่านร้านปูเป็นแล้วมันก็แบบคนเยอะมากเราก็เลยอยากจะรู้อะว่าแบบมันเป็นยังไงแล้วมันอร่อยไหมนะคะวันนี้เราก็เลยมาทานที่ร้านปูเป็นกันนะเพราะฉะนั้นเราไปดูอาหารร้านปูเป็นดีกว่าว่าเราสั่งอะไรกันมาบ้างค่ะทุกคน
ไปกันเลย
เชี่ยสวยว่ะ นี่เรากำลังเข้าพระราชวังที่ไหนหรือเปล่าวะ
แวมไพร์ Twilight ของเรา
ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ สู่อาณาจักร
ค่ะทุกคนแล้วตอนนี้นะเราก็ถึงกันแล้วนะคะ อันนี้คือถ้าทุกคนเห็นตอนที่ขับรถเข้ามานะ คือมันกว้างมากแล้วก็สวยมากอารมณ์เหมือนเป็นแบบปราสาทอังกฤษเลยอะทุกคน คือมันสวยมากจริงๆ ดูดิ เป็นร้านอาหารนะคะ อันนี้ชื่อว่า เอ่ออะไรนะ ชื่อมันเรียกยากมากเลยอะ เอ่อ Castello de Bellagio เออ Castello de Bellagio นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าข้างบนเป็นยังไงบ้าง แต่คือตัวข้างนอกร้านอะคือสวยมากค่ะทุกคน ตรงนี้มีซุ้มด้วยทุกคน เนี่ย เป็นซุ้มดอกไม้ไม่แน่ใจว่าดอกอะไรนะคะ ขิมสายตาสั้นแต่ว่าเป็นดอกสีชมพูน่ารักมากเลย เดี๋ยวเราไปดูในร้านกันดีกว่า สวยอ่ะชอบ เหมือนแบบมาเที่ยวต่างประเทศเลยอ่ะ
ทุกคนคะ อันนี้นะคะก็คือเป็นเหมือนแบบเมนู recommend เลยนะคะของทางร้าน
อืมอืม
เพราะว่าเป็น เค้กที่ไปออกรายการครัวคุณต๋อยมาสดๆร้อนๆเลยค่ะทุกคนก็คือ
อืม
เนี่ยพนักงานบอกเลยนะว่าแบบคนแย่งกันเยอะมากเลย เพราะอะไรคะคุณเฟิร์ส
พอมีชิ้นเดียว
<laughs> ก็คือคนแย่งแดกกันมาก เพราะว่ามีชิ้นเดียว
เอาไปชิ้นเดียวโถเอ้ยยังกระทำสตูมันจะพออะไร
อย่าลืมแนะนำนะว่าสายกาแฟอะให้มาลอง
เออเอออร่อยอร่อยจริง
มันก็รีบมาด้วยมีชิ้นเดียว เสียงเอียริขึ้นมา Can you stay up on ออก
Heaven
โอ้โอ้ช็อกโกแลตเหนียวมาก
เอามุมนี้ก่อนเลย
ค่ะทุกคนแล้วก็จบไปแล้วนะคะกับทริปเที่ยวชล สองวันหนึ่งคืนค่ะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนดูเพลินไหมคะอ่าถ้ายังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย เย้
เชื่อเลหูอ้าเชื่อเลตา